上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนชาว Monster Hunter Rise และก็ Monster Hunter Rise Sunbreak ที่โหนสลิงผ่านทางมาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนี่ผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิม และสำหรับเนื้อหาในวันนี้ครับก็เป็นการอธิบายนะเกี่ยวกับการเล่น quest ช่วง End Game นะ Anomaly Quest แล้วก็ Anomaly Investigation นั่นเองนะครับว่าเล่นยังไงเราจะอัพเลเวลยังไง หรือว่าทำยังไงให้มี quest ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา รวมถึงการปลดล็อก Anomaly Quest ห้า ดาว ด้วยนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Monster Hunter นะครับ Monster Hunter Rise หรือ Monster Hunter Rise Sunbreak อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะหรือจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะครับ และเพื่อนชอบคลิปนี้นะขอรบกวนขอสัก ยี่สิบห้า ไลค์แล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆนะ ทุกคนทุกครั้งนะครับที่ช่วยกดไลค์และก็คอมเมนต์ให้กับคลิปวิดีโอของผมนะครับมันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยและช่วยให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปวิดีโอเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเริ่มเกริ่นกันว่าไอ้ตัว Anomaly Quest หรือว่า Anomaly Investigation เนี่ยเป็นฟีเจอร์หลักๆที่เข้ามาใน Monster Hunter Rise Sunbreak เลยนะครับ แล้วก็ได้รับการขยายส่วนเพิ่มเติมเข้ามาในแต่ update ที่หนึ่งนะก็มีตัว Anomaly Investigation เข้ามาเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ สำหรับตัว Anomaly Investigation เนี่ยเดิมทีแล้วนะ มันเป็น Anomaly Quest มาก่อนนะครับ ซึ่ง Anomaly Quest เนี่ยก็จะปลดล็อกทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ในเริ่มเดทที่ หนึ่ง ก็เพิ่มมาเป็น ห้า ระดับแทนนะ ในระดับที่ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เนี่ยก็จะปลดล็อกหลังจากที่นักล่าเล่นได้ระดับ Master Rank ที่ระดับ สิบ นะครับ ก็จะไปต่อสู้กับตัวอ s ซูรอสนะที่เป็นอ s ซูรอสติดเชื้อนะครับ เอ สอง นะก็จะปลดล็อกตอนเราสู้กับอิบุชิเป็นอิบุชิใน Master Rank นะครับ อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ยี่สิบ เอ สาม นะก็จะปลดล็อกที่ เอ็ม อาร์ สามสิบนะนี่ก็สู้กับ Nabal the All Mother นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน Master Rank เหมือนกันเพื่อที่จะปลดล็อก Anomaly Quest Level สี่ นะ สี่ ดาวก็จะปลดล็อกตอนที่เราได้สู้กับ Furious Rajang นะครับ แล้วก็ปลดล็อก Master Rank Level ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีคำถามมาว่าแล้วตัว Quest Anomaly Quest Level ห้า เนี่ยเหลือ ห้า ดาวเนี่ยจะปลดล็อกยังไงนะครับ ซึ่งมันก็จะมาในฟังก์ชันถัดไปครับ ก็คือตัว Anomaly Investigation นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ซับซ้อนระดับหนึ่งเลยนะ แต่หลักๆก็คือเป็นระบบที่เน้นให้นักล่าอย่างเราเนี่ยเข้าไป grinding เองนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้หลากหลายสไตล์หลายแบบมากนะครับ ทั้งหมดก็จะขึ้นกับเลเวลของ ค่า Research Point นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับค่า Research Point เนี่ยเราสามารถตรวจเช็คได้ที่ตัวค่า status ของตัวนักล่าเองนะครับ เพื่อนๆก็ออกมาที่หน้าปัจจุบันนะกด Start นะครับแล้วไปที่ Status แล้วก็จะรู้ได้เลยว่านะครับเลเวลของ Anomaly Research ของเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็อยู่ที่เลเวลหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งการจะเพิ่มเลเวลได้นั้นก็จะอยู่กับเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นนะครับ เรามาถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับ เราเล่นคนเดียวเราก็จะต้อง เข้า Quest Investigation แล้วก็ฟาร์มมอนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไปเรื่อยๆนะครับใช่ไหมแต่ถ้าแนะนำการเล่นจริงๆเนี่ยเหมือนดีไซน์ quest หรือดีไซน์เกมตัวนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาให้เราเล่นแบบ multiple player นะหรือเล่นแบบออนไลน์เป็นหลักนะครับ วิธีการเล่นก็คือเราทำเลเวลให้ได้ถึงระดับหนึ่งก่อนนะ อย่างเช่น ถ้าผมเริ่มต้นมาผมมีเลเวลหนึ่งใช่ไหมผมต้องเล่นให้ถึงเลเวลสิบก่อนนะ อย่างต่ำนะเลเวลสิบนะครับ มันถึงจะมี สิบเอ็ด or higher นะมาให้เราเล่นนะครับ เออแล้วก็สุ่มไปเลยนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้เล่นกี่คนก็ได้นะครับ เพราะว่าจะมี max level ของเราอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ผมเลเวลหกสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ผมก็ไปที่ หกสิบเอ็ด สุดเลย แล้วก็มันก็จะมี หกสิบเอ็ด หรือสูงกว่านะครับ จะมีสูงกว่าให้เรา มันก็จะสุ่มเลเวลมาให้เราเรื่อยๆนะ สุ่มเลเวลมาให้เราแล้วก็จะยิ่งเล่นเลเวลสูงนะครับ แล้วก็ยิ่งได้ค่าประสบการณ์เยอะนะครับ แล้วถ้าตัวค่าประสบการณ์เนี่ยหรือ monster ที่เราไปเจอมันตรงกับที่บาฮารีล็อก quest ให้เราไว้ด้วย มันก็จะได้คูณค่าประสบการณ์เข้าไปอีกนะครับ ก็จะได้เร็วยิ่งขึ้นนะ ค่าพวก Research Point Level Level Research เนี่ยก็จะเพิ่มเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ มันก็จะเจอ quest level สูงๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถเล่นแบบนี้ก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันนะ แล้วเพื่อนๆอาจมีเพื่อนที่เขามี quest สูงๆไปแล้วนะ ก็เอามาแปะได้นะจริงๆ เอามาแปะได้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปเล่นด้วยได้ ดึงเพื่อนลากเพื่อนไปก็ได้เหมือนกันนะ เพื่อนก็จะได้ quest ในการปั่นได้เร็วขึ้นด้วยเหมือนกัน เช่นสมมติว่าบาฮารีเนี่ยเขาแปะ quest มาให้เรา เช่นเขา request พวกโปเกโปเก้ใช่ไหมโปเกโปเก้เลเวลห้าสิบขึ้นไป แล้วเพื่อนเรามีโปเกโปเก้เลเวลห้าสิบเนี่ยเราก็แปะให้เพื่อนเล่นด้วยเลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นการดึงเลเวลเพื่อนให้สูงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะ ก็ช่วยๆกันได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครนะยังไม่มีเพื่อนเลย <laughs> ไม่มีเพื่อนนะสายโซโล่สายสุ่มนะก็เข้าไปที่ Respawn Join Quest นะ แล้วก็ Anomaly Research แล้วก็ดูตามบาฮารีว่าเขาขอตัวอะไรเรามานะ แล้วก็หา Anomaly Request นะครับ Anomaly Investigation แล้วก็ Target เลยนะ Target ตัวเขาให้เราล่าอะไรอ่ะ เขาให้เราล่าโปเกโปเก้ล็อกโปเกโปเก้ไว้นะครับ เลเวลต่ำสุดที่เราอยากเจอก็คือเลเวลห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ก็ ประมาณนี้นะวิธีการเล่นนะครับ ก็ ไปเลยนะครับ ก็หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ quest แล้วก็เล่นอยู่ใน quest นั่นเองก็จะได้แต้ม Research Point มาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พวกเงื่อนไขต่างๆ ที่ทำให้เจอ quest ใหม่ได้เยอะๆนะครับ ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นการเก็บคะแนนนะหรือการเก็บพวกวัตถุดิบที่อยู่ใน Anomaly Quest นะครับ เช่น เวลาเราวิ่งไปตามทางเราเจอพวกสมุนไพรเราเจอพวกแร่ที่มันมีแมลงตอมนะครับ เราก็ไปขุดเอาแต้มได้นะครับ ยิ่งถ้ามันตรงกับ quest ที่มันตรงกับบาฮารี request มาด้วยมันก็จะได้แต้มเพิ่มคูณเข้าไปอีกด้วยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขหลักๆที่ช่วยให้เราได้แต้ม Research Point เยอะนะครับ ก็จะเป็นการทำลายชิ้นส่วนของ monster ครับที่ทำให้เรามีโอกาสเจอ quest ใหม่ๆเลเวลสูง แล้วก็มีโอกาสได้ quest ใหม่ๆ มาด้วยนั่นเองนะครับแรกบอกเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ละระดับ quest นะจะมี เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า นะครับ แล้ว เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า เนี่ยก็จะมีระดับเลเวลที่ต้องใช้ Research Level ไปถึงจะเล่นได้นะ ระดับ เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ นะครับ ไม่จำกัดเลเวลเลยนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ เล่นได้ทุกระดับเลยนะครับ ตั้งแต่ Research Level หนึ่ง ถึง Research Level สามสิบ เล่นได้เจอ เจอหมดนะครับ เจอหมดทุก quest นะ แต่ถ้าเจอ Research Level สี่ ขึ้นไปต้อง Level สามสิบเอ็ด quest Level สามสิบเอ็ด เนี่ย ขึ้นไปก็จะ drop ชิ้นส่วนสีส้มด้วยนะ ชิ้นส่วนสีส้มก็จะเอาไปใช้ในการ augment ในการ crafting เกราะ crafting อาวุธนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเจอพวก Anomaly Level ห้า หรือ Anomaly ห้า ดาวใน Investigation พวก Astaroth พวก Mizutsune หรือพวก Zinogre หรือ Magma Armadon เนี่ย เราต้องเล่นให้อย่างน้อยนะครับ Research Level ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเจอนะ ทีนี้ถ้าเราอยากปลดล็อกพวก Anomaly Level ห้า ให้เป็น Anomaly Quest ที่มันอยู่ในโซนนี้นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเล่นให้ Research Level ของเราเนี่ย Level แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมี quest กับ Bahari ให้เราปลดมาไว้เป็นของเราเอง แล้วก็จะสามารถวนฟาร์มได้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปลุ้นใน Investigation เพราะ Investigation เนี่ยมันจะยากกว่าใช่ไหมครับ มันจะยากกว่าเพราะว่ามันต้องใช้ Research Level ที่สูงๆนะ มันก็จะยากกว่า ถ้าเราอยากฟาร์มที่สุดก็มาฟาร์ม เอ ห้า ธรรมดาก็ได้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นการสรุปนะเกี่ยวกับการเล่นนะ Anomaly Investigation หรือว่า Anomaly Quest ต่างๆนะครับ ก็คิดว่าน่าช่วยให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ได้สนุกมากขึ้นเหมือนกันนะ เพราะจากประสบการณ์ผมเนี่ย จากภาคก่อนเนาะ เวลาคอนเทนต์ช่วงท้ายเกมแล้วผมจะเริ่มรู้สึกเมื่อยบางทีแบบเล่นยังไงดีวะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนยังไม่รู้ว่าจะเล่นจากไหนดีเล่น Investigation ก่อนได้นะครับ และสำหรับเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Monster นะครับ แล้วก็อยากดูติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะพลาดคลิปวิดีโอใหม่จากเรานะครับ และทางเพื่อนอยากติดตามช่องทางอื่นนะ ก็มีทางช่องทาง Facebook ด้วยผมก็จะ update ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Monster Hunter นะ เกือบจะทุกวันเลยนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ย ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเสมอนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามมอนฮันไปด้วยกันนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็เสริมขึ้นมาได้เลยเหมือนกันนะครับ ว่าเอ้ยผมตกหล่นตรงไหนไปนะ ตรงนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าไม่ถูกต้องประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้ผมเต้ยนะครับ ลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่วิดีโอตัวหน้านะครับผม Happy Hunting ครับ
ラマサリアノラヒメラトデカルトエアミエレティアエフレアニ。